สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีนะคะ ผู้มีบุญบารมีมากทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกันนะคะ กับเมเนตรภาแบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มีรับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชเลย รับประกันตลอดชีพนะคะ มีพิกัดชัดเจนนะคะ อยู่ที่เมืองนครพนมนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็มารับชมที่ร้านได้เลยนะคะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ 0954146440 0954146440 นะคะ แอดไลน์หรือโทรเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าติดภารกิจ2วันเลย แล้ววันนี้เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ แต่ว่าอยากมาลงนะคะ เรื่องราวนะคะ ให้ได้รับฟังกันนะคะ เมย์นะคะ เพิ่งเดินทางกลับมาจากวัดหลวงปู่สมศรีนะคะ หรือว่าวัดป่าศรีสว่างธรรมนะคะ วัดป่าศรีสว่างธรรมนะคะ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พระอาจารย์ไก่ท่านได้ชวนเมย์นะคะ 2 รอบ เมย์ก็ตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่งว่าจะไปไม่ไป พอได้มีโอกาสไปแล้วนะคะ ก็แบบว่าทำให้เมย์รู้สึกว่าเหมือนคำพูดที่พระอาจารย์พูดจริงๆว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆนะคะ นี่ค่ะหลวงปู่ศรีนะ เดี๋ยวเมย์จะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะหลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่ศรีท่านอายุ 84 ปีนะคะ ซึ่งหลวงปู่นะคะ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อหลวงปู่ทองมานะคะ ถาวโรนะคะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นลูกศิษย์ลำดับที่ 20 เลยนะคะ หลวงปู่ศรี หลวงปู่ศรีท่านก็บอกว่าท่านอยู่กับหลวงปู่ทองมาจนหลวงปู่มรณภาพนะคะ ก็ไปไปมาๆนะคะ ก็ปฏิบัติต่อหลวงปู่จนหลวงปู่มรณภาพนะคะ อันนี้คือหลวงปู่ศรีนะคะ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น พอไปกราบหลวงปู่นะคะ เมย์เห็นรูปนี้นะคะ รูปนี้นี่เนี่ยค่ะ ตอนสมัยหลวงปู่ยังเป็นหนุ่มนะคะ เมย์เห็นรูปนี้แวบแรกขึ้นมาเมย์ก็สะกิดคนข้างๆเมย์ว่าแฟนเมย์ว่าอยากให้ไปถามหลวงปู่จังเลยว่าหลวงปู่อยู่นาแกอยู่กับพระอาจารย์ดำไหมนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นเรื่องราว อันนี้เป็นเรื่องราวที่เมย์เล่าให้ฟังก่อนนะ ว่าเมื่อก่อนเมย์เคยไปกราบนะคะ พระอาจารย์ดำที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ซึ่งพระอาจารย์ดำท่านก็เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ คนจังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่ที่จอมพระนะคะตอนนั้นเมย์ยังเด็กแต่เมย์จำความได้แล้วนะ ประมาณเมย์อยู่ป2 ป3นี่แหละ ป3นะคะ ตอนนั้นน่ะที่ตาพาไป ตาเมย์จะพาไปวัดตลอดนะ ถ้าใครแบบเคยฟังเมย์ตั้งแต่แรกนะคะ และที่สำคัญเลยนะ เมย์ก็อยากจะถามมากเลยเมย์ก็สะกิดให้แฟนเมย์ถามแฟนก็ไม่รู้จะถามยังไงนะ จนนะคะขึ้นมารถนี่แหละนะคะเมย์ก็เลยถามกับพระอาจารย์ไก่ว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างนี้ใช่ไหม พระอาจารย์เลยบอกใช่แล้วพระอาจารย์ก็เลยถามเมย์ว่าเมย์รู้จักพระอาจารย์ดำได้ไงนะคะหลวงปู่ดำได้ไงก็เพราะตานะคะ เคยพาไปวัดเมื่อสมัยก่อนนั้น ไฟน้ำยังไม่เข้าถึงตานะคะ ไปแบบว่าไปตักน้ำไปแบกน้ำอะค่ะขึ้นมาไว้เต็มตุ่ม ให้พระอาจารย์ดำอะทุกอาทิตย์นะเมย์ก็ไปรอที่กุฏิของแม่ชีอะนะคะ สมัยก่อนน่ะถ้ำนะคะถ้ำภูมะเขือนะคะกว่าจะขึ้นไปถึงได้นะเมื่อก่อนทางยังไม่ดีนะต้องมีความพยายามจอดรถไว้ไกลแล้วต้องเดินขึ้นไปบนภูอีกนะตอนนั้นที่เมย์ยังจำความได้เมย์ก็เล่าให้พระอาจารย์ฟัง เมย์ก็เลยย้อนกลับไปถึงคำที่เมย์เคยถามพระอาจารย์แล้วถ้าใครติดตามเมย์เคยพูดอยู่นะว่าพระอาจารย์ไก่บอกเมย์ว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เมย์ได้มารู้จักกับพระอาจารย์และได้ไปกราบ ที่พระอาจารย์พาไปอย่างนี้นะคะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆเมย์แบบว่ารอบแรกเมย์ก็ว่าผ่านไปแล้วนะเมย์ก็ไม่ได้อะไรแต่ว่ามารอบนี้คือแบบ ย้อนกลับไปคิดอะค่ะว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆ นะคะ ที่ได้มา รู้จักมา พบปะมาพูดคุยและมากราบไหว้นะคะก็เหมือนทุกคนที่ได้มารู้จักเมย์ได้มาพูดฟังเรื่องราวต่างๆที่เมย์ เผยแผ่ให้ฟังนะจริงๆไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆนะคะ ท่านนะคะก็ยัง จำทุกอย่างได้นะคะหลวงปู่นะคะท่านก็อารมณ์ดีนะวันนี้นะคะได้ไปกราบและได้ให้ ของกับพระอาจารย์ไว้ด้วยนะเนี่ยค่ะ นะ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆรู้สึกกลับมาแล้วตื้นตันใจแล้วแบบเหนื่อยนะแต่อยากพักเพราะว่าปกติเมย์ไม่ตื่นเช้าเมย์ตื่นเช้าตั้งแต่ตี 5ทุกคน นะคะในการที่จะออกเดินทางไปวัดหลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่สมศรีนะ เนี่ยค่ะ และที่สำคัญเลยนะ พี่คนที่ดูแลหลวงปู่อะค่ะเมย์เรียกเป็นน้าเนาะน้าที่ดูแลหลวงปู่อะค่ะ พูดว่าปกตินะหลวงปู่จะไม่ค่อยพูดกับใครนะคะแสดงว่าหลวงปู่แบบว่า ถูกชะตานะคะถึงพูดคุยกับพระอาจารย์ไก่ด้วยแบบว่าความหัวเราะและที่สำคัญหลวงปู่ไม่เคยให้ใครผูกแขนนะคะแต่หลวงปู่ให้ น้าที่ดูแลค่ะหาได้สายสิญจน์ที่สวยๆให้ท่านบอกให้พระอาจารย์ไก่นะคะผูกแขนให้ท่านนะ เมย์เข้าใจความรู้สึกว่าอาจจะเป็นแบบว่าเนาะ ท่านสื่อสารกันรู้เรื่องแล้วแบบ ท่านต้องมีจิตในการสื่อสารกันนะคะ เมย์ก็เลยแบบว่า นะเพราะว่าหลวงปู่เป็นคนที่ตรงมากได้ไม่ได้ได้บอกถ้าได้ท่านจะบอกว่าได้ถ้าไม่ได้ท่านบอกว่าไม่ได้ท่านเป็นอย่างนี้และท่านเป็นคนที่ตรงมากจริงๆค่ะ และทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆนะเมย์เนี่ยกลับมาปุ๊บเมย์ถามแม่กำลังจะพูดคุยกับแม่เดี๋ยวเมย์พูดคุยกับแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์มาเล่าต่ออีกช็อตนึงแต่เมย์ได้ถ่ายทุกอย่างไว้ในวัดแล้วเดี๋ยวเมย์จะมาเล่า ถึงความรู้สึกของเมย์ให้ฟังนะคะอันนี้เป็นเรื่องราว ที่เมย์อยากเผยแผ่มากๆนะคะและที่สำคัญเลย หลวงปู่นะท่านอยู่กุฏิแบบนี้เลยอยู่แบบสมถะมากๆนะคะหลวงปู่ท่านเป็น เป็นพระนักปฏิบัติและที่สำคัญท่านเป็น พระนักพัฒนาท่านพัฒนาวัดวาอารามที่อื่นที่จังหวัดอื่นอย่างท่านมาที่ภูมะเขือนะ ที่นาแก่แล้วก็ที่นครพนมหลายที่และที่อื่นอีกหลายที่นะคะที่ร้อยเอ็ดนะหลายที่เลยแต่ท่านไม่ได้บูรณะ สร้างที่วัดของตัวเอง จนหลวงปู่บอกว่าหลวงปู่เหนื่อยแล้วนะหลวงปู่เนี่ยไปไม่ไหวแล้วนะคะหลวงปู่ถึง กลับมาพักผ่อนที่วัดตัวเองและก็เริ่มสร้างนะคะวัดของตัวเองและที่สำคัญหลวงปู่ท่านไม่ให้แบบว่าท่านอยู่แบบสมถะมากๆทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะได้มีโอกาสได้ไปกราบไหว้นะคะท่านอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอำเภอกำมะลาไสยนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะหลวงปู่ท่านอยู่แบบสมถะจริงๆท่านเป็นพระที่มีความเมตตามากๆท่านเลี้ยงหมานะที่วัดมีหมาประมาณ30กว่าตัวนะคะแล้วก็แมวอีกเยอะ นะคะจน นาที่ดูแลหลวงปู่ค่ะท่านบอกว่าหลวงปู่ได้ให้ทำนานะคะไว้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเพราะว่ามีแต่คนเอาไปปล่อยวัดและถ้าไม่เลี้ยงไว้หมาจะไปเป็นที่พึ่งที่ไหนนะคะก็สงสารมันนะคะก็เลี้ยงไว้นะมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้นะคะ ก็เป็นพระที่มีความเมตตามากๆนะคะเมย์อยากให้เห็นนะนี่ค่ะกำลังสร้างวัดของตัวเองนะคะ เมย์ไปเมย์ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะถ้าเมย์มีบุญบารมีมากพอเมย์ก็ขอบารมี ให้ได้มานะคะบูรณะมาร่วมสร้างวัดกับหลวงปู่นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเมย์ถ่ายเป็นวิดีโอเมย์จะถ่ายทอดในวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเมย์ตัดต่อก่อนเมย์เหนื่อยอยู่วันนี้นะคะเนี่ยท่านอยู่แบบสมถะมากๆเมย์ได้ถ่ายข้างในไว้หมดนะคะหลวงปู่นอนแบบ นะ คนเอามาถวายคนเอาที่นอนมาถวายเอามาถวายนุ่มท่านก็บ่นไม่ได้ว่านุ่มเกินไปนะปกติท่านจะนอนแบบแข็งๆเนาะคนแก่แบบว่า ท่านเคยนอนแบบราบธรรมดาค่ะแข็งๆท่านก็บอกว่าต้องนอนให้เขาถ้าไม่นอนให้เขาเขาก็จะไม่ได้บุญนะคะเป็นที่นอนที่ ลูกศิษย์ลูกหานี่นะคะเอาไปถวายนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะที่มีอยากเผยแผ่ เหนื่อยแต่ว่ามีความในใจเยอะมากในหัวใจนะคะที่อยากออกมาพูดทั้งเรื่องราวเมื่อก่อนตั้งแต่เรายังเป็นเด็กคือตาเมย์นะเสียไปแล้วถ้าตายังอยู่นะทุกวันนี้เมย์อยากให้มาเล่าเรื่องราวให้ฟังมากๆเลยนะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆนะคะมานะคะ เมย์ขอเผยแผ่บารมีนะคะพระอาจารย์ไก่พระอาจารย์ชลัชขันติโกนะคะก่อนเลยนะวันนี้นะคะ เพราะว่าเมย์ได้รุ่นนี้มานะเป็นเหรียญเสมานะเสมา พญาสิงห์บันดาลทรัพย์บันดาลทรัพย์จริงๆนะคะหลายคนที่ได้ไปและเกิดปาฏิหาริย์เรื่องราวจริงๆสมชื่อพญาสิงห์บันดาลทรัพย์จริงๆถ้าย้อนไป EP หลาย EP ที่เมย์เคยเล่าให้ฟังนั้นลองย้อนไปดูนะคะจะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์หลายเรื่องเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะและสำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะการกดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าเราได้เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเมย์ตั้งใจมากๆนะคะที่จะบูรณะสร้างวัดนะคะวัดท่านก็สร้างขึ้นมาจริงๆและท่านไม่ได้เอาเงินไปไหน นะคะอย่างหลวงปู่สมศรีท่านก็นะคะ ส่งเสียนะคะเด็กเรียนนะคะหลายคนเลยอย่างพระอาจารย์ไก่ท่านก็ส่งเสียนะคะ เด็กที่ขาดทุนทรัพย์เรียนหลายคนเลยที่ประสบผลสำเร็จนะคะเมย์ถึงบอกว่าสร้างวัดสร้างไปเถอะค่ะ ท่านเป็นนักพัฒนานักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและพัฒนาจริงๆนะคะท่านไม่ได้สร้างแค่วัดท่านสร้างคนสร้างบุคลากรนะคะและตาม โรงพยาบาลนะคะท่านก็ ให้เงินนะคะมอบเงินช่วยสนับสนุนตลอดเพียงแค่บางอย่างเราไม่ได้เอามาลงนะคะเมย์ก็เลยอยากมีความเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์ร่วมด้วยนะคะเพราะว่า เราก็ได้พัฒนาทั้งวัดและพัฒนาทั้งการศึกษานะคะ ให้ เด็กของเราเองนะคะให้ประเทศได้เจริญและที่สำคัญเลยนะคะ ทางการแพทย์เราก็ได้ทำบุญจริงๆนะคะเราก็ได้บริจาคด้วยจริงๆนะทุกอย่างเจริญขึ้นได้ด้วยความศรัทธานี่แหละค่ะนะคะมา องค์นี้นะคะเป็นเหรียญพญาสิงห์บันดาลทรัพย์นะคะเป็นเหรียญแจกทาน เป็นเหรียญหล่อเหรียญแจกทานที่สำคัญไม่ค่อยมีใครปล่อย องค์นี้นะคะเลข94นะคะเลข94นะ เนี่ยค่ะเป็นเสมารุ่นแรกและเลข94พญาสิงห์บันดาลทรัพย์นะคะพิธีไหว้ครู ที่ผ่านมานะคะ เนี่ยค่ะด้านหลัง องค์นี้นะคะเลี่ยมแล้วเลี่ยมกันน้ำขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้ใครได้ไปเลี่ยมกันน้ำแล้วขึ้นคอได้เลยนะ หรือจะไปเลี่ยมใหม่ก็ได้เลข 94 เมย์ให้ราคานี้เลยนะคะ ราคาโอนนะคะ 850 บาทค่ะ โอน 850 นะคะ ปลายทาง 900 บาทนะคะ ได้มาแค่ 2 เหรียญเท่านั้นนะทุกคนนะคะ ได้มาแค่ 2 เหรียญ อีกองค์หนึ่งนะคะ ยังไม่ เลี่ยม แต่ว่าพระอาจารย์เมตตาจารย์ให้แล้วนะ เลข 39 เลข 39 ที่สำคัญ เมย์จะให้ดู เลข 39 ที่สำคัญตอก 9 รอบ ด้านหน้าตอก 9 รอบนี่ค่ะ พระอาจารย์เมตตาจารย์แล้วนะ ด้านหน้าตอก 9 นะคะ ตอก 9 รอบเนี่ยค่ะ เลข 39 ตอก 9 รอบด้วยนะ โอ้โห พิเศษมากๆ องค์นี้นะคะ ด้านหลัง องค์นี้นะคะ มีให้ราคานี้เลยนะ ราคาโอน 950 ค่ะ ปลายทางนะคะ 1,000 บาท โอน 950 ไปทาง 1,000 จานหน้าจานหลังแล้วเรียบร้อยนะคะ นำไปขึ้นคอได้เลย เมย์เชื่อว่าเอาไปแล้ว ขึ้นคอได้ไม่อายใคร และใครที่จะนำเหรียญนะคะ ไปประกวดนะคะ ที่งานศรีสะเกษสิ้นเดือนนี้ ถ้าใครจะฝาก จะส่งมาฝากเมย์ก็ได้ หรือว่าจะเดินทางไปเองก็ได้นะคะ สำหรับเหรียญของพระอาจารย์ไก่ ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันเลย สามารถฝากได้นะคะ เพราะว่าทางสมาคมนะคะ ตอนนี้คือมีของพระอาจารย์ไก่แล้วนะคะ จะเป็นหลักมาตรฐานสากลนะคะ เราจะเป็นศิษย์ยุคต้นไปด้วยกันนะคะ ต่อมานะคะ ขอแบ่งปันบารมีนะคะ หลวงปู่คีบค่ะ หลวงปู่คีบนะคะ ท่านอายุ 110 ปีแล้วนะคะ เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่คีบท่านสามารถชักยันกลางอากาศได้เหมือนหลวงปู่หมุนนะคะ องค์นี้เป็นหนุมานพิธีไหว้ครูที่ผ่านมาวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ องค์นี้นะ เนี่ยค่ะ เนื้อทองแดงรวมธาตุนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรวมธาตุ ขออนุญาตให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันเนาะนะคะ เนื้อทองแดงรวมธาตุนะ เลข 456 นะคะ เลข 456 เป็นเนื้อทองแดงนะ เลขเรียงนะคะ เลขเรียงนี่เดี๋ยวมีให้ดูเลขเนี่ยค่ะ เลขเรียง 456 นะคะ องค์นี้เลขเรียง 456 ถ้าใครอยากได้เลขเรียงนะ หลวงปู่คีบนะคะ นี่ค่ะ ก้นอุดมวลสาร หลวงปู่คีบท่านอายุ 110 ปีนะคะ ท่านอยู่ที่วัดป่าสุทาวาส อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้มากราบหลวงปู่ได้ ถึงแม้อายุเยอะแต่ความจำยังดีหมดนะคะ หลวงปู่คีบองค์นี้นะคะ มีขอราคาพิเศษมาให้เลยนะ เลข 456 เลขเรียง 1,100 บาท โอน 1,100 ค่ะ ปลายทางนะคะ 1,200 บาทนะ หลวงปู่คีบนะคะ เลขเรียงค่ะหนุมานนะชนะมารและต่อมานะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะแต่ว่าฝังพลอยนะองค์นี้ฝังพลอยปลุกเสกนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงฝังพลอยปลุกเสกนะคะ องค์นี้เมย์ให้ราคาพิเศษเลยนะ องค์นี้พิเศษมากค่ะฝังพลอยปลุกเสกเลข157นะคะหนุมานความหมายของหนุมานชนะ ทุกอย่างนะคะชนะทุกอย่างเลยนะหนุมานทุกคนทราบดีอยู่แล้ว นะคะและเป็นรุ่นแรกหนุมานรุ่นแรกและเป็นไหว้ครูปีแรกด้วยนะ องค์นี้นะคะขอราคาพิเศษให้เลยนะราคาโอนนะคะ850 บาทเลข157นะโอน850ค่ะนะคะไปทาง900 บาทนะคะ องค์นี้850ค่ะไปทาง900นะคะองค์นี้ 1,100 บาทนะคะ นะเลขเรียงนะเมย์ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์มาใหม่วันนี้เหนื่อยมากขอพักก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะเมย์จะมาทำ EP พิเศษให้ได้รับชมกันนะคะเมย์ตั้งใจมากๆที่จะสร้างวัดสร้างบูรณะวัดนะคะ เมย์ขอบารมีทุกองค์เลยที่เมย์เคารพนับถือนะคะ จริงๆเพราะว่า ถ้าใครติดตามเมย์เยอะๆเมย์จะทำทั้งวัดทั้งโรงเรียนแล้วก็ทั้งโรงพยาบาลเมย์ทำมาตลอดนะคะ เมย์ฝากพี่ๆทุกคนเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะการบูชาทุกเกจิเราได้ทำบุญร่วมกันนะคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้บุญร่วมกันนะคะ ฝากด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ